สัปดาห์แรกแห่งการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้เริ่มขึ้นแล้ว นับเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี ที่มีการหารือกันแบบพบหน้าภายหลังสถานการณ์โควิด -19 โดยการประชุมนัดแรกวันนี้เป็นการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจ เพื่อสรุปผลการทำงานที่สำคัญตลอดทั้งปี ซึ่งผลการประชุมดังกล่าวจะสะท้อนอยู่ในเอกสาร 3 ฉบับ ได้แก่เป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG ถ้อยแถลงร่วมรัฐมนตรีเอเปกและปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกโดยเจ้าหน้าที่อาวุโสเอเปกจะเสนอผลการประชุมให้ที่ประชุมรัฐมนตรีเอเปกรับรองในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ ก่อนที่จะให้ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกร่วมรับรองอีกครั้งในวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนี้ในวันเดียวกันนี้คณะผู้แทนเยาวชนจากเขตเศรษฐกิจเอเปกในโครงการ APEC Voice of the Future ได้เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อมอบแถลงการเยาวชน โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลตระหนักถึงบทบาทสำคัญของเยาวชนในฐานะผู้ที่ขับเคลื่อนการพัฒนาและความเจริญเติบโตให้แก่ภูมิภาคในอนาคตพร้อมส่งเสริมมุมมองการมีส่วนร่วมของเยาวชน ซึ่งจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการพัฒนาทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้เติบโตอย่างสมดุลและคำนึงถึงอนาคตของคนรุ่นต่อไป
นี่คือ Voice of Future หรือนี่คือเสียงของอนาคต นี่คือคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นคนรุ่นเก่าเนี่ยก็ต้องทำให้คนรุ่นใหม่ ถ้าสมมติว่าทำตอนนี้แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยวันหน้ามันก็ยากที่จะทำอะไรได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะมาจอยกับเราตั้งแต่ตอนนี้ว่าทุกอย่างที่แต่ละรัฐบาลแต่ละนายกรัฐมนตรีหรือแต่ละผู้นำไปเนี่ยเขาได้รับฟังเสียงพวกนี้ไปด้วยและประกอบในเรื่องนโยบายเรื่องโครงการต่างๆว่ามันตรงความต้องการของเขาไหมเพราะวันหน้าเขาต้องเป็นคนสานต่อไง เพราะฉะนั้นมัน เขาถึงบอกว่ามันต้องรุ่นสู่รุ่น
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปความพร้อมการจัดประชุมเอเปกครั้งที่ 29 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง โดยนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าไทยจะประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครั้งนี้เพื่อประโยชน์ของเศรษฐกิจร่วมกัน รวมทั้งประเทศและประชาชนไทย ขณะที่ภาคเอกชนได้จัดการประชุมสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกหรือ ABAC 2022 คู่ขนานกับการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเปกซึ่งประกอบด้วยการอภิปราย การนำเสนอและการเจรจาในประเด็นต่างๆ โดยกรอบวาระเร่งด่วนของภาคเอกชนที่จะยื่นเสนอไปยังผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้แก่ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางพลังงาน และการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งใช้โอกาสนี้ในการแสดงศักยภาพและความพร้อมของภาคธุรกิจไทยสู่เวทีโลกโดยสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกจะแถลงผลการประชุม ABAC 2022 อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ นภศรแก้วคำ รายงาน